สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy เราอยู่ใน Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับวันนี้มีคนอยากเห็นครับว่าถ้าเกิดโซระ เดี๋ยวแป๊บนึงปิดเสียงเซิร์ฟไทยก่อนเซิร์ฟไทยเปิดเสียงไว้เอ้ย นะโซระเอาอีก โซระอยู่ไหนโซ ระกับ วาเนสซ่าตัวใหม่ไปลุยหอ 85 จะเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบาย skill ให้ฟังเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
มา skill โซล่าก่อนโซล่าเนี่ย ulti ของเขาคือมีสะท้อนนะครับมีสะท้อน 300% น่าสนใจเลยใช่ไหมสะท้อนแล้วทีนี้ตัวมันตายมันจะไม่ติดสะท้อนตัวที่แก้ทางที่มันไม่ให้มันตายก็คือวาเนซ่า ulti ของเขาก็คือ มอบคงกระพันอุ้ยไปลองเลยดีกว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าผ่านป่ะผมไม่เคยลองเหมือนกันนะผมจะลองผ่าน อันที่นี่ที่แรกให้ทุกคนได้ดูครับด่าน 85 เราจะตีธรรมดาไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง turn บอสที่มันเอาน้ำแข็งลงหัวนะครับผมอยากรู้เหลือเกินว่าบอสจะตายหรือเปล่า มาดูกันเอาแบบไม่ใส่ของเลยนะนี่ไม่ได้ใส่ของนะครับ โซล่ากับวาเนซ่าผมไม่ได้ใส่ของนะครับมาดูของ นี่ฮะ วาเนซ่าบอสได้ใส่ของครับ วาเนซ่าไม่ได้ใส่ของนะครับโซล่าครับ ไม่ได้ใส่ของครับถอดอันนี้ก็ได้ เพื่อให้รู้ว่าไม่ได้ใส่ของจริงไม่ได้ใส่ของเลยไปดูกันไหวเปล่า 85 <laughs> อยากรู้อ่ะสะท้อนคืนกลับไปบอสตายเองหรือเปล่า มาดูกันแบบไม่ต้องปั้นเลยนะมีแค่2ตัวนี้มีแค่2ตัวนี้ มาขึ้น6 turn ตีธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะเหลือ1 turn เหลือ1 turn ปุ๊บเรา buff ulti ให้โซล่าตัวเดียว มาดูกันตีธรรมดา อุ้ยอยากรู้มากเลยอ่ะผ่านปะวะ ไป4 3ปึ๊บ ปึ๊บจะเหลือ2ใช่ไหม2ต่อไป1เลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนลัด turn มา ulti อยู่กี่ turn เนี่ย ulti อยู่กี่ turn วะ ulti อยู่2 turn มะ ไม่แน่ใจ ulti อยู่2 turn โอเค ulti อยู่2 turn งั้น ulti ให้ตัวเองเลย ulti ให้ตัวเองวับ สะท้อน 300% พร้อมกับ ulti วานเนซ่าอยู่2 turn ปะ ulti อยู่2 turn คงกระพันไปแมวเหมียวงับปึ๊บไปโอเคเหลือ1 ulti ไปปุ๊บ คงกระพันใช้ไม่ได้ครับผม โอเครู้เรื่องนะ คงกระพันใช้กระดาษนี้ไม่ได้อุ้ยมันทะลุคงกระพันว่ะหรือมันล้าง buff ออกวะ เฮ้ย เฮ้ย งั้นเดี๋ยวลองดูใหม่ อ่ะทีนี้ โหเฮ้ยมันทะลุคงกระพันว่ะ อมตะงั้นต้องเอาอมตะหรือเปล่า อมตะอ่ะทีมแดงล้วนอ่ะเดี๋ยวดูทีมแดงล้วนมันทะลุอมตะไหมวะ อ่ะทีมแดงล้วนดู
ペコペコのチャーミー様は
เอาแบบ
猛獣そのもの。
มีแอตตากับแม่มดนะถ้าแม่มดเนี่ยถ้าทีมแดงล้วนแอตตาเลือดต่ำพลังป้องกันเยอะสุดในทีมใช่ไหมเลือดต่ำกว่า 30% จะเป็นอมตะ ลองดูว่า จะผ่านไหมจะทะลุอมตะไหมไอตัวเนี้ย เราตีธรรมดาไปเรื่อยๆก่อน แอตตาผมผ่านอยู่แล้วนะครับ ก็โอ้โห85ไม่น่าเชื่อจริงๆเฮ้ย85เอาเรื่องว่ะ บอสมันทะลุอมตะ บอสอมตะก็ไม่ได้งั้นเหรอเอามาลองดูกัน เดี๋ยวล้างแค้นให้เดี๋ยวล้างแค้นให้ อู้คงกระพันอมตะก็ไม่ได้เว้ยแหมมันเกมมันไม่ให้เหลี่ยมว่ะเกมมันไม่ให้เหลี่ยมว่ะโอเคสรุปก็คือไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกัน อมตะชามี่ก็ไม่อมตะนะเดี๋ยวลองดูกัน แปะ แล้วก็แปะ แล้วก็ ชามี่เปี๊ยก เดี๋ยวไอ้ต้าปั่นไปสักหน่อยเพราะว่าเพิ่มพลังป้องกันก่อนที่จะตีเอ้ยไม่เอาดีกว่าตีธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มพลังป้องกันเยอะอยู่หาว่ามันเพิ่มพลังป้องกันแล้วมันไม่ตายนะครับผมอ่ะแปะ อ่ะติดพอไหมอ่ะอันติยัง ดูดิทีมแดงล้วนนะครับชามี่มีอมตะแอตตามีอมตะจากราชินีนะครับมาดูกันไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่ามาเยี่ยมอ่ะ โอเคทะลุอมตะครับ แต่วิธีผ่านง่ายที่สุดของ85นะครับผมเคยทำคลิปแล้วล่ะ นั่นคือวิลเลียมครับแบบไม่ใส่ของครับ ปั๊บให้อาต้าเลยครับตัวเดียวครับ ให้ดูผ่านยังไง แปลว่าคงกระพันไม่ได้อมตะไม่ได้เกมไม่ให้เราเหลี่ยม เกมไม่ให้แบบว่าแอตตาติดอมตะอยู่แล้ว ulti ใส่85แล้วเราจะชนะมันไม่ให้ทำตีไปเรื่อยๆจนเหลือ2จนเหลือเลข2ก่อนนะครับ ตีไปเรื่อยๆครับอันนี้คือวิธีผ่านง่ายที่สุดของหอ85นะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปตีให้เหลือ2 turn ครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าเราจะให้ดูเพราะว่าเราจะล้างแค้น เราจะเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่เลยนะครับณจุดๆนี้อ่ะเหลือ2แล้วเหลือ2แล้ว ulti ครับ ulti จากวิลเลียมเพื่อลดพลังโจมตีเขาเรียกว่า ลด damage จากฝั่งตรงข้ามที่ทำมา ล่างต้นไม้ไป ปวดหัวกับด่าน95สุด95ทำคลิปไปแล้วนะครับผม ทำคลิปไปแล้วเหมือนกันแอตตาเดี๋ยวเราจะปั่นนะครับเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับแล้วจิ้มมาจะไม่ตายครับแต่วิลเลียมตายไปแต่แอตตาเราได้ ulti เลยครับตรงนี้ฮะ แอตตาเราได้ ulti ครับไปครับตรงนี้ ไม่ยัง ไม่แตกไม่แตกไม่เป็นไรไม่แตกไม่เป็นไรว่าเราได้สับธรรมดาอีกทีนึง ไม่แตกไม่เป็นไร แล้วก็ได้ ulti อีกทีหนึ่งจบครับ ติด100เหรอผ่าน85ผ่าน95มาได้100ไม่น่าติดนะครับ100น่าจะง่ายมากๆนะครับอันนี้คือผ่านง่ายที่สุดของ85นะไม่ต้องใช้ราชินีก็ได้นะครับผมอันนี้คือ85นะครับผมสรุปก็คือโซระที่เรียกว่าสะท้อนตึงๆเอ้ยอยากขอเพิ่มอีกนิดนึงอี ด่านไหนที่มันตีแรงๆวะ ด่าน95แรงๆป่ะเดี๋ยวโซล่าลอง buff ดูดิ ลองเอาโซล่ากับวาเนซ่าไปสะท้อนตึงๆดู ว่ามันปั่นมาเนี่ย
運命は自分で作るのよ。
เราต้องลุ้นให้95ครั้งแรกมัน buff ก่อนแล้วก็ค่อยปั่นมาหาเราตอน turn ที่2ดูคิดว่ามันจะแตกเองไหม โอเครีเลยอยากรู้เหมือนกันว่ะ เดี๋ยวทำตัวไว้ดีกว่า หมด โซล่าอยากรู้เหมือนกัน
運命は
ถ้า85มันไม่ยอมให้เราเหลี่ยมแล้ว95ล่ะมันจะยอมให้เราเหลี่ยมหรือเปล่าน่าจะเหลี่ยมได้นะน่าจะเหลี่ยมได้ต้องลุ้นให้ turn แรกมัน buff ให้ตัวเอง ต้องลุ้นให้ turn แรกมันไม่ตีเราจะรีเรื่อยๆมัน buff แล้วโอเคโซล่า ulti ให้ตัวเอง วานเนซ่า ulti ให้ต่อ ยี่ นี่คือแอนิเมชันนี่ไง มาเดจาน วานเนซ่า ulti ต่อให้โซล่า ไป แมวเหมียว
私の運命は私が作る。
ปิ้งปิ้งมอบคงกระพันให้แล้วมาตีมาเลย ไม่ตีมันหิวอ่ะ ไปสะท้อนเปี้ยโอ้แต่มันตีเบาเหลือเกิน โอ้โหมันตีเบาอ่ะ มันตีเบาจังวะ เรายังมีคงกระพันอีกหนึ่ง turn นะฮะนี่ไงตีมาสะท้อนเปี้ยโอ้แต่มันมีฮิวโอ้สะท้อนไม่แรงเลยว่ะ อ๋อ สะท้อน เปี้ย นี่มันคือไม่ได้ใส่ของนะครับนี่คือไม่ได้ใส่ของครับเอามาดู turn นี้อันนี้ buff หมดแล้ว แต่โอเค แต่ว่าอาจจะใช้ไม่ได้ อาจจะใช้ได้ถ้าเกิดมีตัวอื่นอยู่ถ้าแอตตาผ่านง่ายๆอยู่แล้ว buff โซล่า ulti ไปเพิ่มโล่พลังป้องกันแล้วก็แม่มด แล้วก็ปั่นไปจบเกมนะครับผมเดี๋ยวปั่น95ให้ดูถ้ามีโซล่าไม่เคยใช้โซล่ามาก่อนด้วย ถ้ามีแอตตา ปั่นโซล่าไอ้นี่ แล้วก็แม่มดนะครับผม
お前が何者か
น่าจะผ่านง่ายๆป่ะ
見せてみろ。
ก็ปั่นทีเดียวแตกเลยหรือเปล่ามาดูกัน นะครับผมคลิปนี้ขออัดทีเดียวเลยว่าเผื่อคนอยากรู้ นะครับผมเผื่อคนอยากรู้ buff มาโอเคโซล่า ulti ให้แอตตาเพิ่มพลังป้องกัน 275% นะครับ skip ไปเลย โอเค เพิ่มพลังป้องกันขึ้นมา ulti จากราชินีแม่มดปั่นทีเดียวคิดว่าแตกเลยไหม แอตตาเข้าสู่สถานะ anti-magic ครับ แล้วก็ตีมาโอเครับแรงแทบไหวสะท้อนด้วยตีมา ค่อยเอามาโอเคสะท้อนไปด้วยมาแอตตาถึงเวลาแอตตาปั่นครับคิดว่าปั่นตายเลยไหม โอ้ไม่แตกว่ะไม่แตกแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่แตกไม่เป็นไรสะท้อนไปเด็ ผมมันไม่แตกว่ะโอ้เรื่องอ่ะถึงเหมือนกันนะเนี่ย เย่เย่สะท้อนเย่ จิ้มมา ลูกน้องตายแล้วก็สบายครับ จิ้มมา แปลว่าปั่นจากโซล่ามันทำให้บอส95แตกไม่ได้โอ้โหใครผ่าน95เซิร์ฟไทยได้นี่มันโคตรเก่งอ่ะเอาจริงๆเก่งมาก อยู่ ไปมา แล้วตายตายไม่ตายสะท้อนไปโอ้สะท้อนไม่แรงนะสะท้อนไม่แรงขนาดนั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวรอ ulti ราชินีมาอีกทีหนึ่งก็จะจบเกมนี้กันนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโซล่าตายไป แม่มดจะได้แชร์ ulti ไหมเนี่ยแต่11 11เออว่ะ11 11เซิร์ฟญี่ปุ่นไหวปะวะ อยากรู้เหมือนกันตอนนี้หรือถ้า11อะไหวหรือเปล่า มา แต่11 11เซิร์ฟไทยไม่ไหวนะครับผมลองแล้ว เพิ่มโลดเดี๋ยวราชินีใกล้ได้ ulti แล้ว อยู่อย่า ulti ใส่ราชินีก็พอ โอเค ราชินีไม่ตายสวยครับ โอเค ราชินีได้ ulti แล้วลุย ปึ๊บไปเสร็จ ulti แอตตาไม่มี ulti ฟาดธรรมดาเลยโอ้โหฟาดธรรมดาโคตรแรง ฟาดธรรมดาแรงจัด เปีย เนี่ย บับอะไรโดนแอตตา ulti แตกโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ